แกะสดๆ พี่น้องจ๋า มาชิมหอย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่ปูเด้อจ้า มื้อนี้แม่ปูสิพาพี่น้องมาเก็บหอยเด้อจ้าเด้อ อากาศดีดีพี่น้องจ้า อุณหภูมิ 4 ถึง 5 องศาเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งว่ามีหอยให้เก็บบ่ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วเนาะ มื้อนี้เห็นน้ำลดก็เลยสิพาพี่น้องมาเก็บหอยเนาะจ้ะเนาะ ไปเฮาไปเบิ่งหอยกันจ้า พี่น้องจ้า หอยแมลงภู่ ตัวโตๆ หอยเอียงแกะ ติดอยู่ หอยแมลงภู่ ตรงนู้นที่แม่ปูผ่านมา ริมถนนทางนู้นมันมีขี้ตมหลายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหอยปีกายนี่ไปเก็บหอยหลายหลาย แต่ว่ามีแต่ขี้ตม แม่ปูก็เลยบ่เก็บดอกปีนี้ มาหาเอาฝั่งนี้ดีกว่า ตรงนี้มันไกลด้วย ตรงนั้นมันใกล้เมืองเนาะ อากาศดีดีพี่น้องเอ้ย โดนๆ จังเห็นแดดจักเทื่อได้เดนมาร์กนี่ แต่ว่าช่วงนี้น่ะ ตอนกลางคืนเนาะ อุณหภูมิเขาติดลบ ตอนกลางวันเขาก็เลยแดดดี คนก็ออกมาย่างขนาดเด้ ตำรวจก็ออกมาประกาศได้ว่าบ่ให้ซุมนุม บ่ให้ซุมกัน เกิน 10 คนเพิ่นว่า เขาเจ้าย้านโรคอันนั้นเนาะ ไวรัสนะพี่น้อง ว่าอันนี้หอยนางรม เดี๋ยวไปเก็บทางนู้น หอยนางรม แม่ปูเห็นแล้ว แต่ตรงนี้เก็บเฉพาะหอยแมลงภู่เนาะ โอ้ย มือก็ไม่ได้กันน้ำเลยนะเนี่ย โอ้ น้ำเย็นเจี๊ยบเลย น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เดี๋ยว มื้อเช้านี่มาแล่นมือแข็งเลยแหละ เดี๋ยวก่อนเราใช้อุปกรณ์ช่วยของเรา ใช้ไม้เขี่ย เขี่ยขึ้นมานี่ นี่ หอยลูกใหญ่ๆ หอยหน่วยใหญ่ๆ บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วไปเฮ็ดงาน แล้วบ่มีคลิปเฮ็ดนำพี่น้องเอ้ย ไม่รู้จะทำอะไร มื้อนี้ได้โอกาสเลย แม่ปูมาแล่นมื้อเช้าเนี่ย มาแล่นเห็นน้ำลด เลยคิดว่ามาเก็บหอยปันพี่น้องเบิ่งดีกว่า อ้าว อันนี้ ตายเสียแล้ว หอยบ่หลายทางนี้ เพราะอากาศดีมากเลย แต่ว่าตรงนี้ล่ะ มีแต่หน่วยน้อยๆ มีแต่หน่วยเล็กๆน้อยๆ หน่วยน้อยโพดพี่น้อง อันนี้หอยคาง นี่หอยคาง ดนๆค่อยเห็นจักเทื่อนึง ไม่ค่อยเยอะ อันนี้อะไรอ่ะ หอยอะไรเนี่ย หอยเสือเปียก โอ้ย เสื้อเปียกหมดเลย ไม่เอา ไม่เอา เสื้อเปียกแล้วมันหนาว เดี๋ยวไปเบิ่งตรงนู้นดีกว่าพี่น้อง อีกหม่องหนึ่งแม่ปูไปเห็นนั่น หอยนางรมหลาย โอ้ย เน่าหมด นี่ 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 อันนี้หมอเน่า ถ้าเจออย่างเงี้ยเยอะนี่ ดีเลยได้นี่พี่น้อง อ้าว อันนี้หอยอะไรเนี่ย เอาไปก่อน ตัวนี้ไม่ตาย อันนี้ก็ยังบ่ตายพี่น้อง หรือว่าตายแล้ว แค่บอกแสดงว่ามีชีวิตอยู่ หนาว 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 เอามาเก็บหอยกันต่อพี่น้องเอ้ย อันเป็นตาบ่นี่จ้ะ หอยนางรม หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่ก่อน เดี๋ยวจะเก็บทั้งหอยนางรม หอยแมลงภู่ ถุงมือก็เปียกจ้ะนี่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวหอยสิบาดมือเนาะ นี่ น้ำลด น้ำลดเราก็มาเก็บหอยพี่น้องจ๋า หอยแมลงภู่ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตัวไม่ใหญ่มาก แมลงภู่บ่ค่อยหลาย ตรงนี้สิ ไม่เห็นมีหอยเลยพี่น้องจ๋า หอยแมลงภู่ไม่ค่อยมี ไปเก็บหอยนางรมดีกว่าก่อน หาหอยนางรมดีกว่า ปกตินี่น้ำเต็มหมดเลยได้แถวนี้พี่น้อง เป็นตาแกะยากแท้หน่วยนี่ เอาลองไป นี่ มาหาอัน เห็ด <laughs> หอยนางรมกันต่อ เห็ดว่าซั่นยังไม่มีเห็ดนะคะตอนนี้มีแต่หอย อันนี้เป็นตาแกะง่ายอยู่เนี่ยหน่วยนี่ ตาแกะง่ายอยู่ เดี๋ยวเอาไม่เยอะหรอกเอาสัก 4-5 ตัวเนาะ ได้กินบ่เบิดพี่น้อง ไม่เยอะก็กินไม่หมด อาจจะแกะยากด้วยแหละหอยเนี่ย แกะยากเลยนะเนี่ย อันนี้หอยอะไรอ่ะ Samler du øster?
Hvad siger du?
Samler du øster? Eller bare skal?
Og skallerne.
Okay. <laughs> คนมาหาเปลือกหอย
Som er
Ja, jeg prøver at finde det. <laughs> Det er helt vildt lav vand i dag.
Har du fundet nogen?
Ja, det er masser her.
Nå.
Vil du have noget?
Nej, jeg skal bare se det.
Du skal bare sige det. Det er det helt masser her.
Jeg kan godt se, der er mange skaller her.
Ja. Se, det er sådan nogle. Det er sådan nogle også. Sådan der. Sådan.
Ja.
Men det er ikke nemt at, hvad hedder det, åbne den, tror jeg ikke. Jeg prøver på. Jeg skal bare tage 4-5 stykker med hjem og så på det. <laughs>
Når du koger dem?
Ja.
Ja. Jamen, jeg ved slet ikke, hvad man gør.
Man koger den, men jeg tror ikke, man kan, eller jeg tror ikke, I spiser rå lige nu. <laughs> Men normalt så tror jeg, at man spiser rå, den her øster.
Nå.
Ja, det gør man. Så det.
Ja. Så. โอ้โห อากาศดีๆ ตัวหนึ่ง ตัวนี้อ้วนมาก โคโลเคเลอยู่พี่น้องเอ้ย ไม่เอา คนตายแก่ยาก ได้จักตัวแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวสิกินบ่เบิดพี่น้อง เดี๋ยวเอาแค่นิดๆหน่อยๆเนาะ แล้วมาเก็บหอยกันพี่น้องเบิ่ง เอาบรรยากาศดีๆของเดนมาร์ก โดนๆเพิ่นจั่งอากาศดีเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ออกมารับวิตามินดี วิตามินดีมีประโยชน์กับกระดูก เพราะวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียม ผ่านนะ สาระนิดนึง นะ นี่ตัวนี้เป็นตาแกะง่ายอยู่ เดี๋ยวเราไปล้างหอยกันนะนี่ หอยไปล้าง นี่ใหญ่ ตัวเล็กๆดีกว่า ตัวใหญ่ไป โอ้ย ตัวน้อยโพดพี่น้อง เดี๋ยวเอาตัวนี้แหละเอาตัวนี้แหละนี่ จะลองแกะให้พี่น้องก่อน เอาตัวเล็กๆไปด้วยเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยไปตากแกะง่ายนี่พี่น้อง หอยจ้าหอยหอยเต็มเบิดเลยพี่น้องจ๋าน้ำลด หอยโผล่ แม่ปูคิดว่าน่าจะเป็นหอยอะไร นี่เนี่ยสายพันธุ์ของเดนมาร์กนะเนี่ย เขาจะเป็นตัวเล็กๆแล้วก็เป็นแบนๆไม่ค่อยโค้งคือหอยต่างประเทศ ส่วนมากที่แบบว่าเห็น หน่วยโคโลเคเลประมาณนี้พี่น้องเนี่ย ว่าเนี่ยเป็นหอยมาจากต่างประเทศได้นี่ พ่อปีเตอร์บอกแม่ปู เพราะว่าหอยต่างประเทศหอยมาจาก ทางอื่นอ่ะเขาจะขยายพันธุ์เร็วมากเลยหอยพวกนี้ เพราะว่าหอยเนี่ยจะเป็นหอยแบบว่า เดี๋ยวนะ เขาเป็นแบนๆ แบนแม่ปู แคะมาได้หน่อยนึงแล้ว อยู่ในคุ โอเค เดี๋ยวเมื่อกี้ทุบไปตรงนั้น เห็นบ่นี่พี่น้องหอย เนี่ยเป็นแบนแบบเนี้ย หอย ก็จะเป็นหอยสายพันธุ์เดนมาร์กอันเนี้ย แต่ถ้าเป็นรูปแบบเนี้ย รูปทรงประมาณเนี้ยหอยมาจากต่างประเทศนะพี่น้อง มาขยายพันธุ์ในเดนมาร์ก ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว มาก ไปล้างหอยดีกว่า หอยคาง โอ้ยมีแต่เปลือก หอยแมงภู่โอ้ฝั่งนี้มีหอยแมงภู่ เก็บหอยแมงภู่ก่อนพี่น้อง ไหน ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรหรอก หอยอะไรเนี่ย โอ้ย แกะง่ายเนี่ย นี่เด้อพี่น้องจ๋า เห็ดทาง เห็ดอีกแล้ว หอย วันนี้ก็มีหอยแมลงภู่ หอยนางรม เนี่ยจ้า ที่พาพี่น้องมาเก็บเนาะพี่น้องเนาะ ไปแล้วจ้า คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บรรยากาศเดนมาร์ก ณ ตอนนี้ อากาศดีดี พี่น้องจ๋า แม่ปูจะขอลาพี่น้องไปเลยนะจ้ะ ลาไปกับบรรยากาศดีๆ แสงแดด ชายทะเล ไปแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวไปเฮ็ดคลิปปันพี่น้องเบิ่งก่อน คลิปเก็บหอย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ